น้องใบนี้ RX หกพันหกร้อยห้าสิบ XT หรือ หกหกห้าศูนย์ XT นั่นเอง สวยจัด งาน ASUS Duo ผมชอบมากเลยนะ งาน ASUS เนี่ย อื้อหือ สวยจัดๆเลยครับ อันนี้ผมแจ้งทางลูกค้าไปว่าให้รับชมอุณหภูมิได้บนช่อง YouTube ของ Gling-Computer ได้เลย เพราะว่าลูกค้าทักมาว่าใบนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ ผมก็ให้ดูคลิป ปุ๊บ คุณลูกค้ากดเลย ปั๊บ นี่สำคัญนะครับ การ์ดจอนั้นมีอุณหภูมิทั่วทั้งใบ มีอุณหภูมิชิปเซตที่เรียกว่า hotspot มันจะสูงกว่าอุณหภูมิทั่วทั้งใบอะราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ องศา ในค่ายเขียว แต่ละรุ่นไม่เท่ากันด้วยนะ ส่วนทางค่ายแดงก็แต่ละรุ่นก็ไม่เท่ากันอีก ก็แล้วแต่รุ่นอ้าวงี้ก็บอกว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เอ่อ ต้องเป็นบางรุ่น จะบอกทุกรุ่นไม่ได้ อืม อ่า แต่รู้แล้วทำยังไงก็คือดูได้ที่ YouTube ช่องผมครับ มีเทสไว้เยอะอยู่ อาจจะเราหาจุกมาปิดก่อน เพราะว่ามันสุขภาพมันต้องดีอ่ะ มันถึงจะแบบว่าใช้ได้ยาวนานถูกไหมล่ะ ไม่งั้นมันใช้แล้วเดี๋ยวไม่คุ้มค่า ระยะเวลามันต้องใช้ได้ยาวๆ หาหาจุกอยู่นะครับ แป๊บนึง หาจุกปิดข้างหลังเนี่ยแหละ เป็น DisplayPort สามไหม เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งใช่ไหม ต้องดูหมดเลยนะครับ แบบว่าใบพัดหมุนดีไหม ตอนทำงานอ่ะ มันงองแงหรือเปล่า อืม ภายนอกสวยภายในก็ต้องแข็งแรง สุขภาพต้องดีด้วยนะ ของผมมาใบหนึ่งอะเทส ใช้เวลาเยอะเลย แต่มันก็ทำให้ผมมีความสุข เพราะว่าได้เล่นเกม แล้วก็ได้มั่นใจเลยว่า โอ้ เทสขนาดนี้แล้ว แล้วเราค่อยมาทำโปรไฟล์สวยๆ ขึ้นเว็บไซต์ อ่า ลงเพจอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นความสุขของผมนั่นเอง แล้วคุณลูกคุณลูกค้าที่ได้ไปอ่ะของจากทาง Gling-Computer ก็จะได้เห็นของก่อนอยู่บน YouTube นั่นแหละ จะได้เห็นตัวน้องการ์ดจอก่อนเลย ได้เห็นสุขภาพด้วย อืม ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ในความรู้สึกผม ผมรู้สึกดีอ่ะ อืม แล้วก็ได้รับน้องไป ได้รอคอยวันที่น้องเดินทางไป เดินทางไปหา นะ เรื่อยๆนะครับ คัดสินค้าเรื่อยๆ อันไหนที่มันใช้ไม่ดี ไม่ ไม่เอาขึ้นขายนะ มันต้องดี เออ เดี๋ยวนะ ตัดบางๆดีกว่า อุ้ย ยัดผิดรู มันแน่นจนมันยัดไม่ได้แล้วอ่ะ มัน คือกล่องเนี้ยเป็นบล็อก เป็น body box อ่ะ แข็งแกร่งอยู่นะ แล้วก็ยังมีนี่อีกชั้นหนึ่ง อ่ะ แล้วตัวเนื้อกล่องนี่อย่างหนาเลยเนี่ย กดเอามือบีบนี่ปึกปักเลยนะ อือหือ ขอบคุณนะครับที่มารับน้องไป ใช้งาน คุ้มค่าแน่นอนผมบอกเลย ผมคัดแล้วคัดอีก คัดแล้วคัดอีก แต่คุณลูกค้าคงเห็นผลเทสแล้วแหละ อ่า ในนี้เราจะยัดทั้งบับเบิ้ลอยู่ข้างล่างแล้วก็กล่อง ไปไว้ข้างล่าง ให้หนาๆเลย จากนั้นเราก็จะห่อกล่อง นี่ห่อไม่ได้แน่เลย มันเล็กไป เนี่ย เห็นไหม ห่อไม่ได้ เล็ก ห่อกล่องก่อน ผมได้ตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวใหม่สิ ตัวเก่านั่นแหละ แต่ว่าเอามาเล่นใหม่ เวลาโดนแบน Clockwork ใน .a Train Projector นี่ ใครอยากมาร่วมพ่ายแพ้ด้วยกันก็ ต้องบอกว่าร่วมชนะ ร่วมแพ้ ร่วมทุกข์ ร่วมสุข เชิญได้ครับ ที่ Discord ของทาง Gling-Computer ครับ ปรึกษาเรื่องคอมก็ได้ แล้วใครแบบ อยากปล่อยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบ ร้อน ราคาร้อน คือได้เงินเลยผมโอนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สินค้าคุณต้องดีนะ ดีแบบ ดีแบบใบเนี้ย ต้องผ่าน เขาเรียกอะไร การทดสอบแบบ นึกไม่ออกอะ การทดสอบของ Gling-Computer แล้วกันอะ คล้ายๆประตู ประตูทองคำอะไรเงี้ย ผ่านการทดสอบ มนุษย์ทองคำ เออ ให้ได้ ถ้า ผ่านได้ก็โอเคครับ ผมก็ ปิดราคาให้ เพื่อนำมาขึ้น YouTube แล้วก็เป็นสินค้าที่ดี ให้ท่านผู้อื่นได้ใช้ต่อ ได้ใช้ต่อ ถ้าคุณไม่ใช้แล้ว หรือคุณแบบว่า ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วอยากนำเงินไปทำอย่างอื่น ก็เนี่ยครับ ทักมา แต่จริงๆ แต่ก่อนผมไม่ได้รับแบบนี้นะ แต่อันนี้มันก็สนุกดีก็ลองรับดู แต่ก่อนนี่คือผมนี่มีแหล่งอยู่แล้ว มี มีทั้งแหล่ง มีทั้งคนส่งของประจำให้ผมอยู่แล้ว แต่แบบผมก็มองว่า เออ ถ้าใครที่แบบ อยากปล่อยสินค้าแล้วไม่รู้ไปปล่อยที่ไหนใช่ป่ะ เอ๊ะ เราก็มีช่อง YouTube นี่หว่า แล้วเราก็มีฐานลูกค้าของเราที่ซื้อของกับเราอยู่เรื่อยๆอ่ะ ขายไปขายมาก็มีคนรู้จักอะไรเงี้ยนะ เราก็รับของมาเช็ค คัดของสวยๆมาเช็ค แล้วก็เอาขึ้นเว็บปล่อยต่อ คัดแต่ของดีเท่านั้นได้นี่หว่า เออ เขาก็มาปล่อยของกับเราได้ แล้วก็มาซื้อกับเราได้ ก็โอเค ถูกไหม อืม แต่แค่ตอนคัดคัดโหดนะ บอกเลยไม่มี ไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีปล่อยผ่าน ไม่มีมาเอ่ออุณหภูมิไม่ดีก็จะเอาไปนู่นนี่นั่น ไม่ได้นะ ต้องคัดนะ โดยสรุปคือถ้าคุณมั่นใจคุณก็มาขายผม ถ้าคุณมั่นใจว่าของคุณดี ดีจริง อ่ะ คุณมาขายผม คุณได้เงินผม อืม คุณได้เงินผม ผมต้องได้ของที่ดี ถูกไหม เพราะว่าลูกค้าของผมต้องได้ของที่ดี ใช่ไหม อืม พอลูกค้าได้ของที่ดีใช่ไหม ลูกค้าก็มีความสุข ผมก็มีความสุข ผมก็ชวนลูกค้าเล่นเกม ปั๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ นี่ แน่นหนานะ ตัวเสร็จ ชึบ วางเข้าไปในนี้ ปึ๊บ พอดีเป๊ะ จากนั้นยัดข้างครับ พัว พัว จวบ ชวบ นี่ว่ะ นี่แน่ อืม แน่นหนา บอกเลยว่า แน่นปัก นี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป กันกระแทกเข้าไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ อุ้ย สวัสดีครับ น้อง RX หกหกห้าศูนย์ XT แต่ยังมีน้อง RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT อยู่นะ สิบหกกิกนะครับ ถ้าใครสนใจดูได้ก่อนบน YouTube เช่นเคย มีอะไรดูก็ดูบนแต่ YouTube นะครับ YouTube ผมนะครับ อ่ะ แน่นปัก บอกเลย รอรับได้เลยครับ กล่องนี้ แกะนานหน่อยนะ แต่ดีแล้ว ยิ่งลูกค้าแกะนานยิ่งดีแล้ว สนุก มีความสุข ไปกับกล่องไซส์ M กล่องก็เนื้อหนาด้วยเพราะว่าเลือกเอง กล่องใบไม้ ถูกใจจังเลย จะจะเนื้อหนาไปอีกนานไหม ถ้านานผมก็ใช้เรื่อยๆเลย โอเคครับ เสร็จแล้วสำหรับน้อง Radeon RX หกหกห้าศูนย์ XT อันนี้ แปด กิก ถ้าจำไม่ผิดนะ แปด กิก คิดว่าไม่ผิด ถึงผิดก็ไปดูบน YouTube ได้นะครับ ว่ากี่กิก รอพัดลมเท่าไหร่ ความร้อนเท่าไหร่ ทำงานอะไรยังไง โอเค ขอบคุณที่รับชมมากครับ